สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกๆ ท่านเลยเนาะครับเนาะ ทุกๆ ท่านเลยที่เข้ามารับชมแนวทางหวยลาวของเฮาเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็จะเป็นหวยลาวพัฒนาวันที่ 12 ตุลาเนาะครับเนาะ น่าจะเป็น 12 เนาะครับเนาะ ถ้าผมจำบ่ผิดเนาะครับเนาะ ถ้าจำผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ ครับ ก่อนเฮาจะไปเบิ่งของวันที่ 12 เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮามาทบทวนวันที่ 10 ก่อนแล้วกันเนาะครับเนาะ สำหรับผลวันที่ 10 เนาะครับเนาะ หวยลาวออก 743611 เนาะครับเนาะ 743611 ผมคิดได้ 815 เนาะครับเนาะ 815 แต่ผมว่า 4 ต้องมานะครับเนาะ เป็นหยังผมคือคิดว่า 4 ต้องมา 5 ลบ 1 เหลือ 4 เนาะครับเนาะ ซึ่งตามที่ผมเคยบอกมาเนาะ เคยบอกมาเนาะครับเนาะ ถ้ามันออกหวยฮานอยเนาะครับเนาะ มันจะบ่ค่อยเข้าหวยลาวปานใดเนาะครับเนาะ ซึ่งหวยฮานอยรอบพิเศษเนาะครับเนาะ มันออกสามโตเนาะครับเนาะ 815 เนาะครับเนาะ ข้างบนสามโตเต็มๆ เนาะครับเนาะ มันก็เลย หวยลาวมันก็เคลื่อนไปเนาะครับเนาะ มันก็เคลื่อนไป อันนี้ผมก็บ่ฮู้ว่าสิออกหยังเนาะครับเนาะ ผมก็คิดตามสูตรเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าผมคิดตามสูตร ถ้าเลข แต่ว่ามันก็เข้าเนาะครับ เข้า 47 ข้างหน้าเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดเล่นเจ้ามือข้างนอกเนาะครับเนาะ แต่ถ้าในเว็บมันก็แค่ตัดแค่สี่โตเนาะครับเนาะ มันก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ แต่มันก็เข้าหลักหนึ่งเนาะครับเนาะ มีหลักหนึ่งอยู่เนาะครับเนาะ 61 11 ครับ อ่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ก็แล้วแต่ผู้ใดสิพิจารณา ถ้ามักก็ตาม บ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะครับเนาะ อ่ะ สำหรับต่อไปเราจะไปเบิ่งของวันที่ 12 เลยแล้วกันเนาะครับเนาะ ว่ามันสิเป็นตาลุ้นตาเสี่ยงบ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปติดตามกันครับผม ครับ สำหรับวันที่ 12 เนาะครับเนาะ 12 ผมก็คิดออกมาได้เนาะครับเนาะ 251 เนาะครับเนาะ 251 ก็สองโตเนาะครับเนาะ ที่ตัดออกมาได้เนาะครับเนาะ 21 51 เนาะครับเนาะ 27 57 เนาะครับเนาะ แล้วก็ 25 เนาะครับเนาะ แล้วก็ 55 เนาะครับเนาะ แถมด้วย 50 เนาะครับเนาะ งวดนี้ผมมีหลัก 2 กับหลัก 5 เนาะครับเนาะ หลัก 2 กับหลัก 5 สำหรับเลข 3 ตัวเนาะครับเนาะ ก็ตัวที่ผมคิดได้เลยเนาะครับเนาะ 251 เนาะครับเนาะ แล้วก็ 751 เนาะครับเนาะ ต่อไปก็เป็นเลข 4 ตัวเนาะครับเนาะ เลข 4 ตัว 42 51 เนาะครับเนาะ ผมเขียนผิดเนาะครับเนาะ 12 เนาะครับเนาะ 12 51 แล้วก็ 72 51 เนาะ ผมเน้นตามสูตรผมละเนาะครับเนาะ เข้าบ่เข้าก็จั่งว่ากันเนาะครับเนาะ คันเข้าก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภเนาะครับเนาะ ถ้าบ่เข้าก็ถือว่าร่วมสนุก ร่วมม่วนบันเทิงกันไปเนาะครับเนาะ เบิ่งคลายเครียดสำหรับคนเฮามักหวยเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งเพื่อ ลางเทื่อแบบเฮาคิดบ่ออกเนาะ เฮามาเบิ่ง เฮาก็คิดออกเนาะครับ เออ มันต้องเอาตัวนี้มาใส่ตัวนั้นเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางกันไปเนาะครับเนาะ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ผมก็คือสิจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดี มั่นหมาน ร่ำรวย ร่ำรวยเนาะครับเนาะ ก็ขอให้มันเข้าสี่โตไปเลยเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ